เนี่ยโลสองบาทเองพลาสติกสี
แต่ก่อน แต่ก่อนโลละเท่าไหร่ห้าบาทจ้ะ
มันลงหมดแล้วของ
สีไป
ก็ใส่รถก็มีปิกอัพมีรถเก๋งมีรถแท็กซี่เขาไปขายบอกเนี่ยเขาล้างแกลลอนนะ
ก็
บอกล้างทำไมบอกได้โลยี่ห้า
เออ สามกระดาษ
บอกหนองจอกนะ
ราคาดีนะ
อืม
มีเหล็ก เหล็ก
โรงใหญ่แถวนี้ไม่มี
ห้าโล
ไปนู่นเลยทางปทุมเลยเขาโรงแถวนี้เขาส่งขวดเบียร์เขาไปปทุมเลย
ขวดเบียร์ไปทางโน้น
ใช่บางครั้งเขาก็ทุบที่ผมอยู่นะทุบทุบละเอียดอัดขึ้นรถกระบะเอ้ยรถเอน่ะรถหกล้อ
อ่า แถวบ้านนอกเขาก็ทุบ ทุบก่อน
ทุบมันบรรทุกได้เยอะ
มีเหล็ก อืม
โรงแถวนี้ให้ราคา
อืม
เห็นเขาใส่ขนรถไปบอกนู่นไปขายหนองจอก เห็นเขานั่งล้างแกลลอนนะ
อืม
ผมผมมาเคยไว้
บอกโลละยี่ห้า แล้วก็เด้งก็ได้ราคาดีอะไรราคาดีกว่าบ้านเรา
สิบเอ็ด
เด้งก็ปอกเปลือกเด้ง
เขาบอกได้ราคาดีกว่าบ้านเราทั้งนั้นเลย
ติดสี
ไป ถุงโลแล้ว
เก็บไว้มันเกะกะไง
เมื่อกี้ก็ไม่ เมื่อกี้ก็ไม่รวมไปก็กระดาษ เออ
เกะกะไงก็เลยเออเก็บเก็บขายแล้วก็ว่ากันใหม่
อ๋ออยู่ให้เราปอกป่ะ
อืม ไป
วันนี้แสดงว่ายังไม่ได้เก็บที่ไหนเลยมั้งเนี่ย
เช้าแล้วก็ไม่รู้
ได้มาเจ้า ไป
ขวดขุ่นนะได้เยอะขวดขาวไม่ค่อยได้เยอะ
นี่ก็โลละห้าสิบตังค์ สิบหก
ต่อโลละสองบาทห้าสิบ
สอง แปด
ลดสุดกูเลยอะ
อืม เอาไปส่งบาทนะ แปดโลเหลือสี่บาท
อ่านี่ได้แปดลอง
อันนี้ได้แปดลัง
วิโอกับช้าง ของเบียร์ได้เท่าไหร่ของเบียร์ท่านเลย
เจ็ดบาท
ของเบียร์ได้เจ็ดบาท ไม่ใช่ เบียร์ได้น้อย
นะ
เลยสองตัวมันนั่งเรียบร้อย
ไม่เล่นตายวะมันดูดิ
คนขายอะรวย
คนซื้อดิ
พ่อค้าคนกลางอร่อย
คนซื้อดิเออคนขาย
คนคนนี้มันรวย
ไม่รวยได้ไงเดี๋ยวรถก็จะหมด
โรงใหญ่นู่น
หลงใหญ่นู่นเขาอะ
เดี๋ยวรถก็จะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลืออีกปีกว่า
แป๊บเดียวละอีกอึดใจอะ
แบบเดียวปีแต่คนส่งมันรู้สึกว่านาน
ส่วนสูงรู้สึกว่านะ
<laughs> ใช่
ๆเอ๊ะเมื่อไหร่จะหมดสักที
เดี๋ยวจะหมดแล้ว
สอง
บ้านที่เขาขายบ้านใหม่ๆเขาขายแล้วล้านสองล้านสามบ้านทาวน์เฮาส์อะ น่าซื้อว่ะ บ้านเก่าบางทีเข้าไปอยู่หลังคารั่วอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกมันก็รั่วกันได้ทุกหลังแหละ ช่างมันก็ มันอยู่ที่ช่าง มันไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ร้อนนะขนาดไม่มีแดดนะร้อน เด้งแต่ก่อนเนี่ยที่จีนมันไม่เอามาเข้าเข้ามาขายที่เมืองไทยนะโลละยี่ห้า แต่ก่อนขนจากสนามบินมาวันละสองสามกระสอบแล้วมาขายที่นี่ ไปทำงานก็ชุดหนึ่งก็กลับไปอีกชุดหนึ่งก็พักเลยอะเก็บพวกเก็บกระดาษในคลังอะ ของเบียร์เนี่ยได้วันละกระสอบอะเต็มไปหมด
อันนี้รับซื้อไกลสุดถึงไหนครับเนี่ย
ของแปลกเนี่ยเราสุดแล้ว
ไกลสุดของแปด
สุดแล้ว
บ้านก็อยู่คลองสอง
ของสาม
สาม เจ็ด
โอ้ไม่ถึงสี่ร้อยเลยเนาะ
สามหกเจ็ด
มาเนี่ยไกลสุด
ไม่ถึงสี่ร้อยเลยเนาะ
ไม่ยาลง สี่บาทเท่าเดิม
ไม่ถึงสี่ร้อยเลย วันนี้นึกว่าของเยอะจังแถมมาถึงแถมสามบาท
ได้
นึกว่าจะถึงสี่ร้อยถึงของลงลงจังเลยนะ
หน้าฝน หน้าฝนมันก็มีส่วน
อ่าฝนเนี่ยกระดาษลง
โอ้กระดาษมันลงตลอดน่ะแต่ก่อน
เออถ้าเปียกน้ำอ่ะเขา เอาไปขายโรงเขาอ่ะเขาตัดเขาตัด
อืม กระตัด
เขาตัดแต่ของเขาอ่ะพอเวลาเขาไปส่งผมเคยทำอยู่ จอดรถตากฝนผมบอกว่า
ของเราเนี่ยโหยฉีกออก
ทำ ครับ
ที่
ผมก็บอกว่า
นี่ค่ะ
ทำไมไม่เอารถเข้าร่มแล้วฝนมันตก
ก็มันให้เอาออกด้วยนะมีน้ำต้องรินออกด้วยเหรอวัดอาทิตย์
เขา เขาบอกว่ามันได้น้ำหนัก
เออ
<laughs> มีอย่างนี้อีก
เคยเคยไปขายตอนที่สงกรานต์อะที่ร้านนู้นร้านนี้ปิดแล้วของมาเต็มบ้านอะ น้ำมันก็ให้เทออกสติ๊กเกอร์ให้เอาออกอะไรเนี่ยคัดหูสารพัดคัดเลยมันอะ อ่ะคนงานคนเดียวเหลือไอ้ตีคนเดียวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ไอ้ตีไอ้ตีตายแล้ว
ไปอยู่ตรงวัดอายิกนู่น ลงวัดอายิกนู่น
นี่แหละ คัดหมดเลือกหมดนะ
แล้วก่อนอยู่โรงตะออส
มามาบ้านนี้เต็มทุกครั้งเลยนะ
ขายน้องขาย
ขายป่ะเนี่ย แม่ตัวเล็กขายป่ะตรงเนี้ย ไม่ขาย
ขาย ขายเอง
ไปก็เก็บไว้เยอะๆไง
เขา น่าจะเป็นอะไหล่ได้บางเส้น บางเส้นมา ตัดแล้วก็มาต่อได้ตัดต่อ
ตัดต่อ
ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยครับรับซื้อถึงไหน
ฮะ
ไม่เขาให้กับแม่ไว้แล้ว
ไม่ ไลฟ์สดอยู่ รู้ ทิ้งเบอร์ไว้เลยครับทิ้งเบอร์ไว้ เบอร์เบอร์โทร
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยครับ
จ้า
ครับ
ไลฟ์สดอยู่ ไปนะ ไอ้สองตัวนั่งเฉยเลย
นั่งดูสบายใจ
นั่งรอกินไก่ บอกอย่าซ้อนนะเดี๋ยวไม่ได้กินไก่นั่งรอกินไก่